อ่า ข้าวแข็งแข็ง แก้ง่ายๆครับในการใช้ น้ำยาล้างจานหยดลงไป หยดแล้วก็ ใส่น้ำนิดนึง แช่ทิ้งไว้ ให้ข้าวแข็งๆก็จะอ่อนสามารถล้างออกได้ง่าย นี้ก็จะมี เขาเรียกว่า เป็นกัน กันเด็ก กันเด็กกดนะครับ เพราะถ้าไม่ไม่อยู่ตรงช่องนี้ก็จะกดไม่ได้ แต่ถ้าหันมาอยู่ตรงนี้ แล้วหมุนตัวกันเด็กกดนะก็สามารถกดได้ปกติ ครับ นะครับ อันนี้ก็เป็น เหมือนอ c เซสซอรี่อย่างหนึ่งของขวดชนิดนี้ของน้ำยาล้างจานชนิดนี้ครับ นะครับก็มาดูผลงาน ที่เราตั้งทิ้งไว้สักพักหนึ่งประมาณสัก สิบนาที ว่ามัน ง่ายขึ้นไหม นะครับ เนี่ยหลุดง่ายมากเลย หลุดง่ายไม่เปลืองแรง อืมนี่ก็เป็นเทคนิค ที่ช่วยพ่อบ้านแม่บ้าน สำหรับข้าวแข็งที่ติดกับหม้อหม้อข้าวได้นะครับ